สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกๆอะเที่ยงคืนสี่สิบสี่นาที สวัสดีวันฝนตกอะวันนี้ โอ้ตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะวันนี้ตกหนักมากอะชลบุรี ร่องรอยน้ำท่วมยังหลงเหลืออยู่นะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศายี่สิบเจ็ดองศาโอ้โห บรรยากาศดีอะวันนี้ บรรยากาศช่วงดึกๆอะขี่ไปแล้วไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะดูซิว่าค่ำคืนนี้เราจะเจออะไรบ้างนะ กับการเดินทางกลับบ้านของเรา โอ้โหร่องรอยนะน้ำยังหลงเหลืออยู่ฮะ ตกหนักจริงฮะวันนี้ ตกอย่างกันหน้าฝนเลย ทั้งฝนตกทั้งฟ้าร้องทั้งฟ้าผ่ามาครบแล้ววันนี้บุ้มบั่มบุ้มบั่มเลย วันนี้คุณตำรวจน่าจะไม่ตั้งด่านนะเพราะว่าพื้นที่อาจจะไม่สะดวกต่อการตั้งด่านนะเพราะมีน้ำฝนนะ อาจจะแฉะหน่อยนะก็เลยไม่ตั้งดีกว่านะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่ไปแล้วเจอตั้งด่านดีนะ เอานะไม่ตั้งหรอก วันนี้ก็ออกกะ บ่ายฮะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้วอาทิตย์นี้ก็จะได้หยุด ศุกร์เสาร์นะวันนี้วันพฤหัสที่ สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้ามมาวันที่สี่เมื่อกี้เนี้ยเที่ยงคืนเนี่ย วันนี้วันที่สี่เดือนสี่นะ มีตังก็รีบช็อปได้วันนี้ ลดแหลกแจกแถม แต่ว่าผมก็ไม่มีตังค์นะ <laughs> คงจะไม่ได้ช็อปอะวันนี้ เดี๋ยวไปหาซื้อเอาที่ร้านนะขี้เกียจรอถ้าจะไปซื้อนด นดสีหน่อยนดแต่งหน่อยฮะ สั่งฝาครอบคอยมาใหม่อะ นดเดิมมันไม่สวยอะและอีกอย่างนดเดิมมันใส่ไม่ได้อะ ต้องใส่นดแต่งนะ เหมือนมันต้อง ใส่นดยาวกว่าเดิมอะ คอยเดิมมันจะเป็นพลาสติกนะฝาครอบคอย ตัวใหม่มันจะเป็นอลูมิเนียมอะใช่ไหมเรียกถูกเปล่า เออนะเรียกถูกแล้วล่ะ เหมือนมันจะยาวกว่าของเดิมนะต้องมีน็อตพิเศษนะ แต่น็อตเขาก็น่าจะแถมมาแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นน็อตเลสนะอยากได้น็อตแต่งน็อตสีอะจะได้สวยๆเนี่ย มอเตอร์เวย์วันนี้ก็คึกคักนะแกตีหนึ่งอยู่แล้วรถยังวิ่งเยอะอยู่เลยนะ เดี๋ยวไปลุ้นนะว่า อุโมงค์ลอดมอเตอร์เวย์เนี่ยน้ำจะท่วมหรือเปล่านะ น้ำไม่ท่วมก็ต้องมีแฉะบ้างแล้ว เอ้า ใครมานั่งทำอะไรวะเนี่ย โอ้ ฝั่งนี้เหมือนจะตกหนักนะ น้ำยังแฉะอยู่เลยฮะโอ้โห ตรงนี้ก็ประจำอยู่แล้วฮะน้ำขังฮะ ต้องค่อยๆรถผม ล้างไว้เด้อ โอ้สาล้างนะ <laughs> เปื้อนอีกแล้ว มันอยู่นี่ต้องล้างแล้ว เข้ากระเช้าด้วยเดี๋ยวรถเราไม่หล่อนะเนี่ยเอ้ยตรงนี้น้ำเยอะนะ โอ้ อุโมงค์น้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ยทำไมก็ขับช้าเนี่ยโอ้น้ำเยอะน้ำเยอะน้ำเยอะ อืม โอ้โห เละเลยฮะน้องซ่าเนี่ยเปื้อนหมดเลยอะ เฮ้ แตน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 นะตามที่ผมได้คาดเดาไว้นะว่าวันนี้คุณตำรวจไม่ตั้งด่านนะเนี่ย สภาพพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยอะ สภาพมันแฉะนะ และอีกอย่างป้ายหาเสียงก็เต็ม <laughs> อาจจะบดบังทัศนวิสัยนะไหนเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเค โอ้โหน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม โอ้โห โอ้ไฟเขียวทุกคน ทันหรือเปล่าอะทันไหม ทันก็ลุย <laughs> ระดับน้องซ่านะแต่ข้างหน้ามันมีน้ำขังนะต้องระวังนิดหนึ่งอะ เนี่ยน้ำมันชอบขังจุดนี้เห็นไหมเนี่ย มาด้วยความเร็วเนี่ยอาจจะเรียบร้อยกลับบ้านเก่านะ โอ้ Xmax ก็ฝั่งนู้น Xmax บรรยากาศช่วงดึกๆอะค่ำๆกลางคืนที่สี่แยกดอนหัวล่อนะก็ ยังพอมีรถวิ่งอยู่ค่ำคืนนี้ ถือว่ายังคึกคักอยู่ ไม่เงียบไม่เหงานะ โอ้โหระเบิดท่อด้วยปึ้ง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  โอ้มีปิดไฟด้วย ปิดทำไมอ่ะ โอ้คือหอม หอม <laughs> เพราะว่ารถซาเล้งก็ขับตามหลังผมอยู่นะตอนนี้ หอมไก่ย่างนะ น่าจะนานนะ ไฟเขียวเพิ่งฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือเสร็จ ด้านไหนต่อเขาด้านหน้าผมมาเออโห อีกนานเยอะ บึ้มบึ้มเลยข้างหลังเนี่ย เสียงแบบนี้ น่าจะ Xmax ฮะ คันเมื่อวานแน่เลย เมื่อวานโอ้โคตรแรงเนี่ย ฟอร์ซ่าผมเนี่ยสู้ไม่ได้เลย เส้นหลักเนี่ยไฟเขียวนานๆเอ้าไฟเหลืองแล้ว อ้าวไฟแดงนะด้านหน้ามา เที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีฮะ น้ำมันถังนี้วิ่งไปแล้ว แปดสิบห้าจุดเก้า กิโลค่าเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะ ตอนนี้รถผมวิ่งไปแล้วทั้งหมด แปดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะ ยังไม่ถึงหมื่นนะรถจะเข้าสู่ปีที่สองแล้ว น่าจะเกินครึ่งทางแล้วแหละเพราะว่ารถผมผ่อนแค่สามปีอะ ข้างหน้าบึ้มบึ้มไม่ข้างหน้าข้างหลังบึ้มบึ้มเลย เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ ถ้าให้เดาเนี่ยผมว่า Xmax แน่นอน ต้องโค้งเบาๆเนี่ยฮะถนนลื่นนะ ยืดเส้นยืดสายเลยสิ อืม ยังแรงเหมือนเดิมฮะ โอ้ Forza ครับ Forza มีเปิดไฟขอทางด้วย เสียดายนะเขาไม่เล่นด้วยนะ <laughs> ถ้าเล่นด้วยน่าจะมันเนี่ย แต่ว่าพื้นที่พื้นพื้นถนนมันไม่เอื้ออำนวยเอาวันนี้ เพราะว่ายางเดิมด้วยทุกคนอย่า อย่าอย่าประมาทนะยางเดิมมันลื่นจริงอะ เนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเส้นสีเหลืองเส้นสีขาวเนี่ยที่อยู่ข้างทางเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะ เหมือนยางมันลื่นนะ ตอนนี้รถผมก็วิ่งไป แปดพันห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลอุ้ยน้องเหมียว คือใจจริงผมก็อยากเปลี่ยนนะยางเนี่ยแต่ว่าใช้ตัวนี้ให้หมดก่อนนะ น่าจะประมาณหมื่นกว่าๆนู่นแหละหมื่นกว่าโลนู่นแหละเกือบเกือบสองหมื่นนู่นแหละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นป้ายเหลืองนะ <laughs> มันต้องป้ายเหลืองนะถึงจะเท่อะ ป้ายเหลืองก็อาจจะไม่ค่อยสู้ฝนนะ ต้องทำใจนิดหนึ่งนะ แต่ว่ามันได้หล่ออะ <laughs> มันได้หล่อตรงป้ายเหลืองนี่แหละ อ่ะโอเคคลิปวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละใกล้จะถึงบ้านผมแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ